เปลี่ยนบรรยากาศไปดูนางเอกสาวแอฟทักษอรนะคะ ที่ได้ออกมาเปิดใจถึงสถานะหัวใจค่ะ ว่าตอนนี้ยังว่างนะคะ ยังไม่ได้มีใครค่ะ แล้วก็ได้เคลียร์กระแสข่าวลือนะคะ ว่าพี่ป้องณวัฒน์เนี่ยกำลังตามจีบเธออยู่ค่ะ เป็นคำถามที่หลายคนจะคอยถามคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสวยอย่างพี่แอฟทักษอรอยู่เสมอนะคะ ว่าเมื่อไหร่จะสละโสดแล้วก็หาหนุ่มๆมาดูแลหัวใจสักที หลังจากที่โสดมานานค่ะ แถมลูกสาวอย่างน้องปีใหม่เนี่ยก็จะคอยแอบเชียร์ให้คุณแม่มีแฟนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าล่าสุดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางคุณแม่คนสวยเนี่ยเขาจะเตรียมสละโสดแล้วหรือเปล่า เพราะว่ามีข่าวออกมาค่ะว่าทางด้านพี่ป้องณวัฒน์นะคะ ก็กำลังตามจีบอยู่ งานนี้สาวแอฟก็รีบออกมาแก้ข่าวค่ะ ว่าทางพี่ป้องณวัฒน์เนี่ยแค่มาจีบไปร่วมงานละครเท่านั้นนะคะ ส่วนตอนนี้สถานะหัวใจก็ยังโสดเหมือนเดิม ไปฟังเสียงพี่แอฟกันค่ะ
ไปเล่นละครหรือเปล่าก็ไม่รู้หมายถึงจริงๆเขาอยากร่วมงานหรือเปล่า พูดเล่นนะคะก็จริงๆก็น่าจะเป็นหนึ่งในคนที่น่าจะได้มีโอกาสร่วมงานกันนะคะโสดค่ะโสดค่ะ
แต่ก็พอมีเข้ามาบ้างใช่ไหม
มีอะไรล่ะคะเราก็รู้สึก happy ไปด้วยค่ะเวลาคนแบบว่าลุ้นไปด้วยให้กำลังใจก็แสดงว่าแบบทุกคนไฟเขียวอย่างน้อยก็อุ่นใจว่าวันหนึ่งถ้าจะมีก็ไม่มีใครว่าอะไรใช่ไหมคะ ทุกคนก็แบบหมายถึงว่าก็มีคนที่เป็นห่วงเราอยากให้เรามีเพื่อนคู่คิดหรืออะไรแบบนี้เขาเชียร์
เขาเชียร์จริงเหรอ
เชียร์เขาชอบ
เขางงมั้ยพี่แอฟงง
ไม่งงหมายถึงว่าเขาก็เข้าใจว่าบางทีก็แบบอยากให้มันมีแฟนหมายถึงว่ามีเพื่อนมีอะไรให้แบบให้คุณแม่แบบ กระชุ่มกระชวย